สวัสดีครับ วันนี้ก็เข้าสู่ EP ที่ 7 นะครับ วันนี้ผมอยากจะมา เตือนให้กับ พวกเราเนี่ยระวังวิธีการ ขายประกันของตัวแทนที่ใช้คำว่าไม่ถูกต้องแล้วกันนะครับ ใช้วิธีการขายที่ไม่ถูกต้องแล้วก็ทำให้ ลูกค้าเสียผลประโยชน์ แล้วก็รวมถึงผิดกฎข้อจรรยาบรรณของตัวแทนด้วย วิธีการดังกล่าวคือวิธีการอะไร เอาง่ายๆครับก็คือว่าเป็นวิธีการที่ตัวแทนเนี่ยจะใช้คำพูดว่าต้องการที่จะมาอัปเดตข้อมูลกรมธรรม์นะครับ ในส่วนของการอัปเดตข้อมูลกรมธรรม์อันนี้เป็นการทำงานของตัวแทนมืออาชีพอยู่แล้ว ก็คือว่าตัวแทนมืออาชีพทุกคนเนี่ยควรจะอัปเดตข้อมูลกรมธรรม์ให้ลูกค้าทราบถึงความคุ้มครองที่ลูกค้าชำระไปว่ามีอะไรบ้าง แต่ว่าตัวแทนดังกล่าวนะครับที่เป็นตัวแทนที่มีวิธีการสร้างรายได้ที่ไม่ถูกต้องจะใช้วิธีการที่ ให้ลูกค้ายกเลิกกรมธรรม์เดิมที่ครองไว้อยู่ถือครองไว้อยู่ และมาทำประกัน ของตัวแทนทำใหม่นะครับ เช่น ลูกค้ามีประกันของบริษัท A อยู่แล้ว แต่ว่าตัวแทนเนี่ยที่มาใหม่เป็นตัวแทนของบริษัท B ตัวแทนจะใช้เหตุผลชักแม่น้ำทั้ง 5 เพื่อให้ลูกค้ายกเลิกกรมธรรม์ของบริษัท A และมาทำประกันของบริษัท B โดยอาจจะใช้เหตุผลว่าเนี่ย ชำระเบี้ยเท่ากันนะ แต่ว่ามีความคุ้มครองมากกว่าชำระเบี้ยมากกว่าเท่ากันนะ แต่ว่ามีดอกเบี้ยสูงกว่าอะไรประมาณนี้ แต่ว่าผมจะเตือนไว้ก่อนเลยนะครับว่าจริงๆแล้วเนี่ย ประกันเนี่ยการชำระเบี้ยเท่ากันเนี่ยนะครับหรือว่า มากกว่าหรือน้อยกว่า ประกันโดยส่วนใหญ่แล้วจะผลิตที่โรงงานเดียวกัน โรงงานที่ว่านี่คือคปภ.ดังนั้นถ้าคุณชำระเงินมากความคุ้มครองคุณก็มาก ถ้าคุณชำระเงินน้อยความคุ้มครองมันก็จะน้อยนะครับ ซึ่ง ในส่วนตัวนี้นะครับมันจะมีรายละเอียดเล็กๆน้อยๆในกรมธรรม์ของแต่ละฉบับ ผม ตัดตรงจุดนี้ไปก่อน เรามาพูดกันต่อเรื่องของการที่ตัวแทนประกันเขาให้เรายกเลิกกรมธรรม์ที่มีอยู่เดิม แล้วก็มาจดกรมธรรม์เล่มใหม่กับเขาเนี่ย ตัวนี้ผมแจ้งให้คุณทราบว่าผิดกฎข้อจรรยาบรรณของตัวแทนด้วยนะครับ อยากจะให้คุณลูกค้าหรือว่าพวกเราคิดกันง่ายๆเลยว่า ถ้าตัวแทนท่านไหนรักษาจรรยาบรรณของตัวเองไม่ได้ คุณไม่ต้องหวังว่าเขาจะรักษาผลประโยชน์ให้กับคุณ นะครับ อันนี้ผมต้องการที่จะทำคลิปเอาไว้เพื่อที่จะ ทำให้สังคมตัวแทนเป็นสังคมที่ดีแล้วก็ได้รับการยอมรับ จาก คนไทยมากขึ้นนะครับ แล้วก็ ผมไม่อยากให้พวกเรากลัวตัวแทน แต่ว่าให้พวกเรารู้เท่าทัน แล้วก็ อยากจะให้พวกเรามองว่าตัวแทนที่ดียังมีอีกเยอะ แล้วก็รอโอกาสที่จะดูแลพวกเรานะครับสำหรับวันนี้ขอบคุณมากๆครับ สวัสดีครับ